สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป GamePerks นั่นเองนะคลิปนี้มาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 1,800 คะแนนสามารถถอนเข้า PayPal ได้เกือบทันทีเลยนะเพื่อนๆแค่หาเพิ่มอีกแค่ 200 กว่าคะแนนเท่านั้นเพราะการถอนขั้นต่ำสำหรับใครที่จะทำการถอนเข้า PayPal นะจะใช้คะแนนขั้นต่ำอยู่ที่ 2,000 คะแนนในการถอนอยู่ที่ 0.20 ดอลลาร์นั่นเองเดี๋ยวมาดูขั้นต่ำจะเป็นเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ละกันนี่สังเกตดูสำหรับใครที่จะทำการถอนเกมนี้นะขั้นต่ำที่เพื่อนๆจะได้รับเกมนี้จะอยู่ที่7บาท19 สตางค์นั่นเองสำหรับใครที่จะทำการถอนเข้า PayPal นะเกมนี้ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้นะทุกคนใช้คะแนนไม่เยอะนะทุกคนเพียงแค่หาเพิ่มอีกแค่200 กว่าคะแนนเท่านั้นผมว่าสายฟรีถือว่าเล่นง่ายมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับจะอยู่ที่ 0.40 ดอลลาร์หรืออยู่ที่ประมาณ14 บาทกว่าๆจะได้รับอยู่ที่ใช้คะแนนอยู่ที่ 3,959 คะแนน1 ดอลลาร์ใช้คะแนนอยู่ที่ 9,701 คะแนน2 ดอลลาร์ใช้คะแนนอยู่ที่ 18,826 คะแนน4 ดอลลาร์ใช้คะแนนอยู่ที่ 37,275 เหรียญนั่นเองนะทุกคนในการถอนเข้า PayPal ของเราจะใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองและสูงสุดนะครับมาพูดถึงสูงสุดของเรากันดีกว่าจะใช้คะแนนอยู่ที่ 73,600 เฮ้ย 73,067 ดีนะ 73,067 คอยนะหรือแลกได้อยู่ที่ประมาณ8 ดอลลาร์นะทุกคนไปดูว่าจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ8 ดอลลาร์ใส่ไปดีทุกคน อยู่ที่287 บาทนั่นเองอยู่ที่281 บาทนั่นเองนะสำหรับใครที่จะทำการถอนมาดูเมนูแรกของเรากันดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดมาดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปได้เลยนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี่ตัวเกมจะเป็นประมาณนี้เลื่อนลงมาด้านล่างคนเล่นประมาณ10,000 กว่าคนนะถือว่าไม่เยอะนะทุกคนถือว่าไม่เยอะนะทุกคนยังไม่มีการรีวิวใดๆทั้งสิ้นนะครับก็น่าจะเพิ่งเปิดตัวมาแหละนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการเล่นของเรานะให้เพื่อนๆกดมาที่เมนูด้านบนได้เลยสำหรับใครที่ล็อกอินเรียบร้อยนะทุกคนกดคลิกมาตรงนี้ได้เลยนะ หลังจากนั้นกดคลิก Play Game Now นะทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยนะทุกคนถ้าเจอแบบนี้เหมือนเดิมกดตัวด้านล่างง่ายสุดนะทุกคนกดตัวด้านล่างแบบนี้นะทุกคนตัวที่2นะก็จะเด้งเข้าสู่โหมดเกมนั่นเองนะทุกคนโหมดเกมเปิดทิ้งไว้ก็ได้ตังค์นั่นเองเฮ้ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะสูงสุดที่เรามีตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี่สูงสุดนะครับจะอยู่ที่12 คะแนนนะทุกคน12 คะแนนต่อนาทีนะและสูงสุดจะได้รับอยู่ที่ 856 เหรียญกดคลิก Pay Now นะครับเพื่อจะทำการดาวน์โหลดนั่นเองเดี๋ยวผมดาวน์โหลดไว้ก่อนแล้วกันดาวน์โหลดไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเมนูแรกการหาคะแนนจะเป็นแบบนี้นะตัวที่2นะครับการหาคะแนนของเรากดคลิกที่ Pay Now ได้เลยเหมือนเดิมเลยนะการหาคะแนนในตัวเมนูที่2ก็เป็นเหมือนเดิมแหละนะทุกคนยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นตัวที่3นะทุกคนจะเป็นเมนูสำหรับตรวจสอบรายละเอียดนะทุกคนหรือประวัติการได้รับคะแนนว่าเพื่อนๆได้รับมาจากไหนได้จากแหล่งใดนั่นเองจากเกมนี้นะก็ถือว่าการหาคะแนนตอนนี้ผมยังไม่ได้คะแนนสัก1คะแนนเลยนะทุกคนได้แค่ตัวที่เขาแจกมาอยู่ที่ 1,800 คะแนนตัวที่4นะครับจะเป็นสำหรับเมนูการถอนนะเมนูการถอนของเรามีแค่เมนูเดียวเท่านั้นนะทุกคนมีแค่ PayPal สำหรับใครที่จะทำการถอนส่วน TrueMoney Wallet ไม่มีนะบอกไว้เลยนะทุกคนไม่มีนั่นเองสำหรับใครที่จะทำการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.20 หรือประมาณ 7 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 2,000 คะแนนต้องหาเพิ่มอีกแค่ 200 กว่าคะแนนเท่านั้นส่วนตรงนี้นะครับเป็นโปรไฟล์นั่นเองนะทุกคนส่วนตรงนี้เป็นโปรไฟล์สำหรับใครที่จะทำการเล่นนะก็ มีการเชิญเพื่อนไหมอ่ะทุกคนผมว่าน่าจะไม่มีนะ ลองหาดูก่อน มีไหมเฮ้ยนี่มีอยู่นี่ตรงนี้มีอยู่นะทุกคนก็ถือว่าเป็นเกมการเชิญเพื่อนนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนนั่นเองก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการแชร์นั่นเองนี่สังเกตดูตรงนี้นะก็สามารถเชิญเพื่อนได้นั่นเองสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนนะเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการดาวน์โหลดก่อนละกันนะทุกคนว่าเราจะได้รับคะแนนเพิ่มจากเกมนี้เยอะไหมนะทุกคนตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้มานะเพราะผมก็เน็ตช้าพอสมควรแหละนะตอนนี้ก็เพิ่งดาวน์โหลดมีเกมไหนน่าสนใจกันบ้างมีแค่เกมนี้นะอยู่ที่12คะแนนต่อนาทีนะครับถือว่าคุ้มนะ ในส่วนที่เป็นการหาคะแนนของเราสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเพราะการหาคะแนนหาเพิ่มอีกแค่200กว่าคะแนนเองนะครับก็สามารถถอนคืนเข้า PayPal ได้แล้ว ตอนนี้นะครับผมก็ได้ดาวน์โหลดไปเป็นที่เรียบร้อยวิธีการเช็คเหมือนเดิมเลยนะครับกดมาที่เมนูตรงนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดตัวเกมที่ผมดาวน์โหลดไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับมาที่ My Game นะทุกคนมาที่ My Game ตัวด้านขวามือของเรานั่นเองจะโผล่ขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าเราสามารถหาคะแนนได้แล้วนะการหาคะแนนในแต่ละครั้ง1นาทีนะครับจะได้อยู่ที่12 คอยหรืออยู่ที่12คะแนนนะสำหรับใครที่สงสัยพี่มันหาคะแนนได้ยังไงนะเกมนี้หาจากตรงนี้นั่นเองกดคลิก Play Now ได้เลยทำการกดคลิกเล่นสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้เพียงแค่เปิดทิ้งไว้ให้ครบ1นาทีนะก็จะได้รับคะแนนบวกเพิ่มขึ้นมานั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนั่นเองในคลิปนี้นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเล่นหน่อยแล้วกันนะผมก็สงสัยเหมือนกันเดี๋ยวนี่เฮ้ยเอาให้กดศูนย์เหรอ ไหลลงไปเอ้ยเดี๋ยวได้ไหม ได้ไหมทุกคนได้อยู่นะ นี่รวมไปเรื่อยๆนะ เราก็เปิดทิ้งไว้ครบ1นาทีนะก็จะได้รับอยู่ที่12คะแนนนั่นเองนะเกมนี้ก็ถือว่ายังไม่มีโฆษณานะ ให้ทำไงให้ยิงใช่ไหม โอ้โหเฮ้ยมั่วมากเกมนี้ <laughs> ก็จะได้รับกระสุนลูกซองนั้นจะเป็นลูกซองแหละนะ เดี๋ยวเรากดคลิกข้ามไปแล้วกันนะตัวเกมไม่มีผลนะทุกคนเพียงแค่เปิดทิ้งไว้ครบ1นาทีเท่านั้นนะตัวเกมไม่มีผลต่อการเล่นนะ เดี๋ยวเราลองเล่นหน่อยแล้วกันนะเป็นไง ได้ไหม ทำไมไม่ลงให้เราเลยเนี่ย ลงไหมไม่ลงเลย ลงอยู่ ลงอยู่ลงอยู่นะ ลงอยู่ลงอยู่ได้อยู่นะนี่รวมไปเรื่อยๆนะ คะแนนของเราก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะคะแนนของเรานะน่าจะยังไม่ครบ1นาทีนะทุกคนคิดว่านะ ถ้ายังไม่ครบ1นาทีนะก็ยังไม่ได้นะ โอ้โหตายเฉยเลย ตายเฉยเลย คะแนนของเราบวกเพิ่มขึ้นไหมทำไมไม่มีการแจ้งเตือนให้เราเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากดออกหน่อยแล้วกันนะทุกคนมาดูที่ตัวเกมของเรานะว่าตัวเกมของเราบวกเพิ่มขึ้นไหมนี่สังเกตดูนะตัวเกมของเราบวกเพิ่มขึ้นแล้วแต่ไม่มีการแจ้งเตือนให้เรารู้เลยนะสำหรับเกมนี้นะสังเกตดู Play Now คะแนนของเราบวกเพิ่มเป็น12คะแนนแล้วนะวิธีการเช็คกดมาที่เมนูที่3นะทุกคนเมนูที่3ของเรานั่นเองนะว่า คะแนนของเราจะบวกเพิ่มเยอะไหมมาดูที่ตรงนี้ได้เลยสังเกตคะแนนของเรานะบวกเพิ่มไปแล้ว12คะแนนเป็น 1,812 คะแนนนะต้องมาดูว่า เกมนี้จะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ไหมต้องรอติดตามและกันจากช่อง Moto FOGAS นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้สำหรับการถอนของเราน่าจะใช้ระยะเวลาไม่ถึง1วันด้วยซ้ำนะสามารถหาคะแนนได้แล้วรอติดตามแล้วกันว่าการหาคะแนนของเราจะยากไหมนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ